เป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยพิสุจน์จภาษา25รูปพระอุโบสถได้ประกอบพิธีมหาบูชาเพื่อชี้เขตสร้างพระอุโบสถเมื่อวันที่5มีนาคม2539ได้ลงมือสร้างฐานล่างอาคารรับพระอุโบสถเมื่อวันที่9มิถุนายน2539อันเป็นปีการจนาพิเศษและสร้างขึ้น ตามแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมของไทยโดยผู้ออกแบบเน้นให้เป็นศิลปะในรัชการปัจจุบันตามผู้ออกแบบคือรองศาสตราจารย์ดรพิโนโยสุวรรณคีรีศริลปินแห่งชาติสาขาทศัศนศิลป์ขนาดความกว้าง8เมตรยาว22เมตรมุมด้านหน้ากว้าง4เมตรยาว8เมตรลานประทักศิณ12เมตรบานประตูหน้าตา่าง เป็นไม้สาระอันเป็นเครื่องะระลึกถึงสาระทั้งคู่ในสวนของมลรักษัตว์สถานที่ปริิพานของพระพุทธเจ้าพื้นปูด้วยหินอ่อนหินแกรนิตและหินสายทั้งหลัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนาว่าพระพุทธสยามภูยานซึ่งได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมากรปางสมาธิหน้าตักกว้าง56นิ้วเมื่อวันปิยมหาราชที่23ตุลาคม2540นณมนทนพิธีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชพระสงฆ์ไทยและพระสงฆ์นานาชาติเข้าร่วมพิธี45รูป มีพระธรรมโกสาจารย์ปัญญาณอันทะเป็นประธานอัญเชิญขึ้นปฏิสถานบนฐานชุกชีสูงเมื่อวันที่31ธันวาคม2540ปั้นบัวปิดทองคำเปเลวเสริมรัตนบลังก์ด้วยกระจกสีและประกอบด้วยผ้าทิพย์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังคาราชองค์พระประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทย โปรดประทานรูปหล่อพระโมคคัลลานะอครสา,าวกเบื้องซ้ายพระสารีบุตรอัครสา,าวกเบื้องขวาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดกล้าโปรกะหม่อมพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ภาพทรงผนวดไว้ประจําในพระอุโบสถวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเมื่อวันที่7สิงหาคม2543พระพุทธรูปแกสลักด้วยหยกเขียวมรกต ขนาดหน้าตัก9นิ้วเข้าพิธีมหาพุทธาพิเศษณวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหา,หน,านครพระวิมลโมลีวัดศรีโคมคำเป็นผู้นำบริสถานพระเทพรัตนมุนีวัดพระแก้วเชียงรายผู้อัญเชิญจากประเทศไทยนายวิกรมนางอังคณาไอซิลิผู้ศรัทธ,ธาสร้างถวายเป็นพุทธบูชาสมเด็จพระมหาธีรา j a n เจ้าคณะใหญ่หนกลางวัชรนสงครามเป็นประธานเททองหล่อระฆังนวัดปริวาสเขตยานาวากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่23พฤษภาคม2542และนำไปประดิษฐานหนหอระฆังวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหมอ่อมพระราชทานแบบแปลนพระมหาเจดีย์ให้สร้างขึ้นมีขนาดกว้าง9.73เมตร ยาว9.73เมตรพระเจดีย์9ยอดเจดีย์องค์ประธานสูง19เมตรมีเรือนซุ้มปฏิสถานพระพุทธรูปสำคัญ9รัชกาลและทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรดกระหมอ่อมให้สมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมบราชกุม,มารีสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่30มีนาคม2544และได้รับพระราชทานนามว่าพระมหาธาตุเฉลิมราชสทา เมื่อวันที่19พฤษภาคม2,544พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุและเส้นพระเจ้าเมื่อวันที่8สิงหาคม2,544เพื่ออัญเชิญประดิษฐานณที่พระมหาราชเฉลิมราชสาในบริเวณวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ต้นสาร,ระราชกุมารีสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบร,รมราชกุมารีส่งปลูกต้นสาร,ระไม้มงคลอนุสรณ์แห่งการปร,รินิพานที่บริเวณด้านทิศตะวันออกของพระมหาเจดีย์วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเมื่อวันที่30มีนาคม2544อาคารเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นในวโรากาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ50ปี ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ประดิษฐานตราสัญ,ญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีไว้บนหน้าบันใช้ประโยชน์เป็นเขตภิกษุนิวาดที่พักสมณทูตพระนักศึกษาพระอคตุกะหอฉันห้องสมุดสำหรับคนคว้าวิทยาน,นิพนธ์ที่เก็บตำราทางวิชาการสายศาสนาปรัชญาประวัติศาสตร์โบราณคดี อาคารโมกคเวสสันติอนุสร์พระสุเมธาธิบดีลักษณะทรงไทยประยุกต์ใช้เป็นที่รับรองของผู้แสวงบุญประกอบพิธีวางสิลาเร่เมืม่อวันที่25กุมภาพันธ์2538อาคารเชื่อมบุญอยู่ระหว่างอาคารเฉลิมพระเกียรติและอาคารโมกคเวสสันติ เชิญท่านผู้ศรัทธาทุกหมู่เหล่าร่วมอนุโมทนาทำบุญใหญ่ที่ควรภาคภูมิใจในพุทธภูมิโดยทั่วกันห้องรับรองพระมหาเถระศาลาการปร,ริยนอาคารทรงไทย ขนาดกว้าง8เมตรยาว28เมตรประเทพโพธิวิเทศประกอบพิธีวางศิลาเลษร์เมื่อวันที่27มกราคม2545โดยมีพระครูสุวัชยาทรและคณะพระนวะกรรมดำเนินการก่อสร้างด้านในมีศิลปกรรมไทยจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติมีแท่นบูชาสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระพราพิธี รับเสด็จสมโพธิองค์พระเจดีเสร็จแล้วใช้ไปที่เก็บรักษาอุปกรณ์รับเสด็จทั้งมวลเพื่อให้เกิดประโยชน์ใช้เป็นศาลาต้อนรับปฏิสันฐานอาคารตุก,กะผู้มาเยือนเป็นสำนักงานวิดีทัศน์แนะนำวัดกรนเข้าชมพระอุโบสถบําเพ็ญกุศลฟังธรรมสนทนาธรรมจัดสัมมนาทางวิชาการและแสดงนิทรัศการในโอกาสต่างๆกุฏิกรรมฐานลักษณะชั้นเดียวกว้าง3คูณ4เมตร ทรงไทยโบราณประยุกต์และผสมผสานกับศิลปะอินเดียคือก่อด้วยดินฉาบไล้ด้วยปูนคล้ายว่ารูปไล้ด้วยโคไมสดด้านในบุด,ด้วยไม้สักทองและไม้สีซ้ำซึ่งเก็บจากไม้แบบเศษวัสดุก่อสร้างท,ที่ใช้แล้วมาทำกุฏิกรรมฐานด้วยหวังให้เป็นอรัญญาวาสีวัดป่าสายปฏิบัติกุฏิรับรองสมเด็จพระราชาคณะลักษณะทรงไทยประยุกต์ ขนาดกว้าง18เมตรยาว20เมตรถาวายไว้เป็นอนุสรณ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือเพื่อเป็นทิ่รับรองสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชาคณะกรรมการมหาเถรสมาคมและพระมหาเถระผู้ทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาศาลาราชทูตสร้างขึ้นด้วยไม้สาระท,ทั้งหลังบนพื้นที่ลานอาคารสองเพื่อเป็นอนุสรณ์พระนาท่านนายทวชชัยทวีสี เอกอัครรจัตไทยประจำประเทศอินเดียสยามเทวสถานที่สถิตของเทวดาและทวยเทพใหญ่น้อยอันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อมาแต่โบราณระหว่างประชาชนชาวไทยและอินเดียประกอบด้วยพระสยามเทวาธิราชสี่ทิศพระนารายณ์ทรงครุฑพระอิศวนและพระพรหม ได้ประกอบพิธีอันเชิญเมื่อเดือนกุมภาพันธ์2544อาคารเครื่องจักรกลอาคารคอนกรีตขนาดยาว6เมตรกว้าง4เมตร50เซนติเมตรใช้เป็นที่เก็บน้ำมีถังเก็บน้ำสูง13เมตรจุน้ำได้1,000 10, 0ลิตรและเป็นที่ตั้งเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าขนาด54กิโลวัตต์ในส่วนล่างเป็นห้องที่เก็บเครื่องมือก่อสร้างและพัสดุพันธุ์ จัดฝึกอบรมพระสงฆ์ผู้ศรัทธาช่วยเสริมสายงานของพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเพื่อการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิในประเทศไทยและนานาชาติเปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของพระบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยรวมทั้งนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ โรงทานอยู่ทางด้านหลังอาคารมีห้องปรุงอาหารที่หุงข้าวกระทะใหญ่ที่พักฝ่ายกองเลี้ยงประกอบด้วยห้องพักและห้องน้ำมีที่เก็บรักษาตู้แช่และที่เก็บอาหารแห้งมีที่ทำสวนครัวปลูกพืชผักให้พอเพียงตลอดปี ข้าสถานที่บริการอาหารสำหรับผู้จาริกสแสวงบุญอู่น้ำที่ฉันน้ำป่านะสำหรับพิสุสามเณรและมีเครื่องดื่มร้อนเย็นไว้บริการผู้จาริกสแสวงบุญนอกจากนี้ ยังมีบริการโทรศัพท์ทางไกลเมื่อคิดถึงบ้านที่วัดไทยกุสินาราเรามีโรงเรียนต้นกล้าซึ่งเป็นเสมือนหนึ่งเรือนเพาะชำทางปลูกฝังสติปัญญากับคนท้องถิน่นที่เราทำที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช นั่นเป็นเพียงโครงการนำร่องที่ชายวัดเราเป็นที่ทดลองเหมือนกับเป็นแปลงนาสาธิตเมื่อเราสาธิตได้ผลผลิตที่งดงามเราก็ขยายผลออกไปสู่โรงเรียนต่างๆทำไมเราจะต้อง ไปส่งเสริมโรงเรียนต่างๆในถิ่นด้านบ้านนั้นก็ต้องบอกท่านผู้ชมทั้งหลายว่าพุทธวิธีที่สอนให้เรามีกัลยาณมิตรหากเราคิดจะสร้างโรงเรียนขึ้นมาสักแห่งหนึ่งเราก็ได้โรงเรียนหนึ่งเดียวในแห่งนั้นเป็นของเรา นี้เราใช้วิธีการขยายผลโดยให้คนทั้งหลายมาเป็นกระยาณมิตรโครงการสร้างสถานพยาบาลกุศินาราคลินิกสถานพยาบาลกุศินาราคลินิกเพื่อร่างกายและจิตใจแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มแรกเพียงตั้งไว้เป็นมุมแจกจ่ายยากันเองภายในขนาดเล็กๆช่วยดูแลรักษาปฐมพยาบาลพระสงฆ์ช่างไทยและกรรมกรชาวอินเดียที่มาทำงานก่อสร้างยามเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นโดยมีศาสตราจารย์ดรสุเอตโคชเสนีเป็นอุปถามต่อมาเมื่อมีผู้ศรัทธาทำบุญด้วยยาหลายขนานวัดจึงขยายกิจกรรมส่วนนี้ออกไปอีก โดยให้ความช่วยเหลือพยาบาลแก่ผู้แสวงบุญตามพุทธสถานทั้ง4ตำบลขณะเดินทางไหว้พระสวดมนต์เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยจะหาที่รักษาพยาบาลยามฉุกเฉินก็ยากยิ่งทําให้พระสองฆ์อาพาธ